เอาล่ะกับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Zaff Kondee กับ Zaff Kondee คนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Stick War สาม Saga นะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนี่หายห่างหายไปนานกับเกมนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้ผมไม่รู้จะเล่นกี่แคมเปญดี เอาสักหนึ่งแคมเปญแล้วกันนะ คิดไม่ออก ชนเผ่า Woodland โอ้ไอ้ Woodland อะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ Woodland ไอ้ skin ไม้อะไอ้แต่ชื่อเต็มมันชื่ออะไรวะ Woodland อะไรสักอย่างทำลายรูปปั้น Woodland อาชิดอนโอ้มันเป็นนักธนูไม้ด้วย คุณกำลังเข้าสู่ดินแดนของชนเผ่า Woodland อย่าประมาทอาชิดอนเหล่านี้ บอกเลยว่าไอใน Stick War เอ่อใน Stick War Legacy เนี่ยแม่งบอกเลยไอ้พวก skin ไม้นี่ วิ่งโคตรเร็วนะ แล้วก็ อะไรอะใช้เงินสร้างน้อยกว่าปกติแล้วก็ สร้างเร็วสร้างไวด้วยโคตรน่ากลัว ไม่รู้ในนี้จะน่ากลัวกว่าเดิมไหม อ้ามาแล้วได้เลยเอาปุ่มอัดคลิปมาไว้ตรงนี้ก่อน เราจะทำการเรียกเอ่อมาโอ้โหมีคนวิ่งมามีคนวิ่งตรงนู้นนะใครวะอ๋อไอตัวนั้น อ่า Warrior Step โอ้โห ไอ skill นี้นี่หว่า เดี๋ยวอะไร you pon this Ashidon drop a boy trap มันเป็นกับดัก Warrior Trap อ่า enemy and and อะไร and อะไรก็มองไม่เห็น ช่างแม่ง ได้ตัวนี้ชื่อเลยนะ ลืมแล้วว่า I I E I E P ที่แล้วคุณยังจำได้อยู่เลย มันมี barricade กลางกลางตรงนี้ด้วย ฉลาดมึงอะฉลาดมากเลยมึงเนี่ย ทำไง โอเค อันนี้ขุดคริสตัลอยู่แล้วเนาะ รู้สึกว่ามันจะยึดป้อมเลยเหรอวะ แม่งรีบรีบหรือไงวะเริ่มมาแม่งก็ยึดป้อมเลยนี่แม่งรีบเกิน รีบจริงรีบจังเลยเนี่ยไม่ได้โม้เลย โอเค เอ่ออะไรนะ Miner Hunting เรามาแล้วเราก็ใช้ skill เออใช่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 ตัวอะไรวะ โอ้โหแม่งรีบมากันจังเลย Miner Hunting กูก็ยังไม่ได้ใช้เลย โอ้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 ย ไม่มาใช่ไหมมาแล้วกลับมา ไม่มาแล้วก็ออกมาครับออกมา ยืนยืนยืนประจำป้อม อะไรติดกับดักก็เราอัปเกรดอะไรก่อนดี ผมว่าผมควรที่จะอัปเกรดอะไรก่อนดีครับ ไม่รู้อ่ะ ฉันอัปเกรด unit build speed นะ เพิ่มเพิ่มความเร็วของการอัพ เอ้ยเพิ่มความเร็วของการอะไรสร้าง unit โอเคแล้วก็ใช้ Miner Hunting ไป รู้สึกมันจะมีกับดักอยู่ตรงนี้อ้ามันมาแล้วนักธนูไม่เป็นไรนักธนูกูมาเยอะกว่าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี ยิงเองก็ได้วะ ยิงเองก็ได้วะ กูยิงเองก็ได้วะ เออ นี่ แม่งยิงไม่ได้คืออะไรวะ โอ้โหโอ้ โอ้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 โหนักธนูเยอะเกินไป เยอะเกิน เยอะเกิน เยอะแบบนี้ไม่เอานะครับ จะเยอะเกินไปไม่ได้นะ เออ มันกลับ มันกลับ รอ รอยิงให้สุด โอเคยิงสุดละ นั่นเราใช้ Miner Hunting ไว้เลย โอ้โห ติดกับดักกันเต็มเลย โอ้ my god แล้วมึงดู Spearton กูดิ แม่งกลายเป็นอะไรไปแล้วน่ะ อัปเกรด เอ่อ อะไรดี ยี่สิบ เอ่อ อัปเกรดเป็น สิบห้า damage มา เพิ่มสิบห้า damage โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครยิง โอ้ยโอ้ยใครยิง Spearton tank อยู่ ฉะนั้นเราจะไม่กลัว ฮึบอืม โดน โดนไปอีกดอกหนึ่ง เอาเข้าไปอีกดอก ดอก ดอกสุดท้าย ไม่โดน เออ แตกเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อไปอัปเกรดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วกัน นะ โอ้ยเยอะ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  เยอะกลับกลับ โอเค อัปเกรดเอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือด ตอนนี้ก็ทำการยิงแบบรัวๆ เราจะไม่ยาม เราจะยังไม่บุกตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวรอยิงให้สุดก่อนเลย เอเอเอแตก เราจะอัปเกรดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนฮะ แล้วเราค่อยไป อะไรมันจะไม่กลับหรอ อะไรของมึง เออ กลับไปมาในฮาริงสามารถอัปเกรด เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ability cooldown ฮะ อัปเกรดไปเลย อันนี้ก็ทำการ เอ่อ เสก Spearton มาอีกหนึ่งตัว ก็จะครบแถว Spearton แถวแรกแล้ว มันยิงจากตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันยิงไกลจังเลยวะ แรกกูสอยเอา สอยเอา โอ้ไม่โดนอะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคสอยเอาก็ได้ มึงมายิงอะไรจากตรงนี้ฮะ อะไร ไม่โดนโอ้ยไปเออ เราสามารถอัปเกรด สามสิบเปอร์เซ็นต์ Miner and Kitten Carter Carter Acidon นะครับนักธนูประจำปราสาท อะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดมา อ่า อะไร อาอะไรวะ อาอะไร อา Miner Haring โอ้คิตตันทำไมเราเป็นอย่างนี้แต่ทองเราก็เริ่มจะหมดละโอ้ย มันยิงไก่จังวะ ไม่ไหวแล้วนะ โอ้มันยิงกูมันยิงกูได้ มันยิงกูได้มันยิงกูได้เออมันยิงมันเล็งกูนี่หว่า แต่แต่แต่กูโดนอันนี้ โดนดึงกูโดนดึงอยู่ ลืมไปว่าโดนดึง สอยร่วงไป สอยร่วงไป จะได้ไม่ต้องมามีปัญหากันอีก เอ่อเดี๋ยวเรา ค่อยเปิด skill ตอนเราไปถึงไอ้ป้อมมันนั้นอะป้อมป้อมใหญ่มันในโอเคเรายึดเรายึดป้อมนี้ได้ละ โอเค งั้นตอนนี้เราก็เรียกเอ่อตัวมาเพิ่มอย่างอ่าที่เหลือระดม spearton หมดเลย เอาละเราพร้อมแล้ว Let's go Rocket เราเปิด skill อะไรใส่มันก่อนดีเอาอันนี้ไปก่อน ไม่ได้เอาเหล็กก่อนแล้วกัน อันนี้มันไม่ถึงตรงนั้นนะ มันไม่ถึงตรงนั้น โอเคโอเค เราคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วมั้งรอรอแค่รอเปิดเหล็กอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งใช่ไหม ไม่รู้อะ แต่ว่านักดาบเอ้ยไม่ใช่ไอ ไอเคียวเคียวลาดมันชื่ออะไรนะลืมแล้วซิเกิลซิเกิลวอร์ดเราน่าจะแตกหมดแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ป้อมมันใกล้แตกละ โยเราจะเลือกอะไรดีระหว่าง วิวิศวิศวกรเหมืองแร่กับการอัปเกรดคนงานเหมือง อะไร อันนี้คือคำสั่ง อืม อ๋อมีอาคารพันไอมีป้อม barricade ตรงนั้น เอ่อเราเอาเป็น เอาเป็นป้อม barricade แล้วกันนะ ไปดูป้อมมันหน่อยดิ ขอดูป้อมหน่อยป้อมเมดิกไฟเลยโอ้ ก็แต่ barricade นี่ทำยังไง barricade นี่ทำยังไงครับ อืมไม่รู้อ่ะ อยากรู้ว่า barricade มันทำยังไงอ่ะ เออ มันเป็น skill มันไม่ใช่คำสั่งเอ้ยมันมันมันเป็น passive อ่ะมันไม่ใช่ skill เราไม่สามารถกดได้ อะไร อะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันจะต้านตัวที่เรากำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมมันจะต้านกลับมาใช่ปะ เออว่ะอาคีไมเนอร์ฮัลลิงมา ไม่มีใครยึดป้อมกลางนี่ไปเหอะ เราก็จะยึดป้อมกลางตรงนี้เลย อ๋อ นี่ไงถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดอันข้างล่างตรงเนี้ย เราจะได้ป้อมอันนี้มา ใช่ปะ มันเป็นรูปอันเนี้ย ไม่รู้ เดาเอา โอ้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  นี่ไง skill มันทำงานละ ทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น What is that? เฮ้ย เฮ้ย Medic ถ้าเป็น Medic ถ้าเป็น Medic เนี่ยบอกเลยว่ามันฮิวได้ แต่ถ้าเป็น Medic ก็นางกวักดาว
Medic Medic นางกวักดาว นางกวักดาว
<laughs> โฆษณาตำนาน ไหนดูดิว่าเราสามารถต้านทานมันได้ไหม อ๋อ ต้านทานได้ กลับมา อ้า นักดาบกู ไม่นะ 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 นักดาบ มาทำไมนักหนาวะ เปิดเหล็กใส่ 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 เปิดเหล็ก โอ้มานะ skill ธนูน้ำแข็งกูไปแล้ว ไม่ไหววะ ไหวไหมวะ มันไม่ไหววะ กลับบ้านเถอะ โอ้ย โอ้ย อัปเกรดอันนี้ โอ้ย เดี๋ยวผมจะตายนะเนี่ย ป้อมกูจะระเบิดไหมวะ สงสัยด่านนี้เราคงเรียกนักดาบไม่ได้แล้ว เราต้องเรียกเป็นนักธนูกับสเปียร์ต้อนเลย เนี่ยมันกลับแล้ว มันกลับแล้ว โอ้ไม่ มันยังไม่กลับ อ่ะ สโนสคอไป อืม สโนสคอ เอาไป ช้า ตา ช้าดิ ไอ้นั่นไปไหน ไอ้นั่นมันไปไหนแล้ว มันจะไปไหน โอ้มันสโนสคอกูไปแล้ว ไม่ มันจะกลับยัง Medic มันแตกหมดแล้ว มันกลับแล้ว วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเกตูดมันเร็ว วิ่งไปเกตูดมัน ไปดิ เนี่ย ไปตามล่างหัวมัน โอเค ยืนอยู่ตรงนี้แหละ โอเคทุกคน เราพร้อมที่จะบุก อ้าวอ้าว คิตตันหายเลย เดี๋ยวรอคิตตันกลับมาก่อนแล้วกันนะ คิตตันกลับมาเป็นสองร้อยเราจะบุก นี่ไงกลับมาแล้ว โอเค let's go เปิดเหล็กเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคเปิดเหล็กเลย เหล็กจัดการมัน เซตยอมันเซตยอมัน โอ้มันเนาะสโนสคอได้สโนสคอได้ตรงนี้ เอาเมื่อกี้กูเปิดสโนสคอใส่ไข่มันโดนตัวเองมันโดนฝั่งเราด้วยนี่วะ เอ๊ะแม่ง skill โดนฝั่งตัวเอง อะไรวะ เดี๋ยวเปิดเหล็กได้อีกรอบแล้ว เราเปิดเหล็กให้นักธนูเรา นักธนูเราก็จะได้ยิงแรงๆนะฮะ เหล็กแป๊บเดียวหมดนะบอกเลยเหล็กนี่แป๊บเดียวหมด แต่ก็แลกมาด้วยความแรงแบบจับจับนะ เปิดเหล็กได้อีกรอบนึงแต่ เหล็ก skill มันแป๊บเดียวก็จริงนะแต่ว่ามันรีไวมันรีไวอยู่โอเคเราก็ใช้ Miner Hatchling ไปเผื่อตังเอาไว้ด้วย เราก็ยิงไปแบบ กระหน่ำ summer sale ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเปิดเหล็กได้อีกรอบนึงเปิดเลย เลยบอกเลยว่าป้อมมันใกล้จะละพังลงมาแล้ว ว่าก็ easy นะ อ้าว easy เลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย